สวัสดีครับ ผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามายิงปลานะครับ วันนี้เอาเรือบันไดมานะครับ หมายเป็นหมายน้ำท่วมนะครับ ลองหาที่หมายก่อนครับ บริเวณนี้น่าจะมีปลานะครับ เห็นปลาขึ้นเยอะอยู่ เท่าที่เห็นขึ้นก็มีสวายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเรือเข้ามาแล้วมันจะอยู่ให้ยิงหรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับ ส่วนใหญ่สวายเนี่ย เวลาเราเอาเรือเข้าใกล้นะครับ มันจะหนีนะครับ จะหนีเข้าป่าย้ายที่ไปที่อื่นนะครับ ไม่เหมือนปลากรายนะครับ ถ้าปลากรายเนี่ยจะไม่ค่อยหนีไปไกลนะครับ ถ้าเราเอาเรือเข้าเนี่ย จะอยู่จุดเดิมนะครับ จะไม่ไปไกลนะครับ แต่ถ้าสวายเนี่ยส่วนใหญ่จะตื่นหนีไปนะครับ โดนนะครับ ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับ มาแล้วครับ ปลานิลแต้มแรกครับ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ นึกว่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับ เห็นในน้ำเหมือนตัวเล็กๆนะครับ ยิงขึ้นมาไซส์พอใช้ได้เลยนะครับ น่าจะเหยียบโลนะครับ ปลาบ้าครับ ปลาบ้าเยอะนะครับ แต่ว่าไซส์ไม่โตนะครับ ตัวนี้ปลานิลนะครับ ลอยแบบนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นสูงๆแบบนี้ยิงไงก็โดนนะครับ ส่วนใหญ่ปลานิลจะยิงไม่โดนเพราะมันอยู่ลึกนะครับ มันอยู่น้ำลึกๆนะครับ จะเล็งเผื่อยากนะครับ แต่ถ้าโผล่ขึ้นมาผิวน้ำแบบนี้ยังไงก็ตายนะครับ เนี่ยครับดูตัวนะครับ ไซส์สวยเลยครับ มองไกลๆเหมือนตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยปลาบ้าเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันไซส์ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ตัวประมาณเท่าแขนนี่ครับ ตัวนี้อยู่ไกลนะครับ ระยะประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ 10 เกือบ 20 เมตรนะครับ โดนนะครับ เนี่ยแล้วเป็นอุปสรรคนะครับ ถ้าไม่อยู่บนเรือนะครับ ถ้ายิงอยู่บนต้นไม้เนี่ย มีโอกาสได้ตัวน้อยนะครับ ถ้าไม่เอาเรือลงไปเอานะครับ เรือบันไดเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรายิงนะครับ ถ้าไม่ได้ทิ้งสมอนะครับ ลากเข้าไปเลยนะครับ เอาดึงดึงดึงมันจะลากเข้าไปตรงๆ แล้วดึงปลาขึ้นตรงๆได้นะครับ มันจะไม่ค่อยพันนะครับ แต่ถ้าลากออกข้างเนี่ย โดยที่เรือไม่ไหลเข้ามาเนี่ย มีโอกาสพันนะครับ ถ้ายิงบนต้นไม้ต้องเอาเรือลงไปเอานะครับ เนี่ยเรามีเรือบันไดก็ ผมไม่ทิ้งสมอนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันรกนะครับ ปล่อยให้ลมพัดไปพิงกับกิ่งไม้ไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทิ้งสมอนะครับ นี่พวกมันนะครับ มันไม่ยอมหนีนะครับ โดนครับ มันอยู่ใต้น้ำลึกๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้อยู่ใกล้นะครับ ยิงชันๆนะครับ ขาดไปแล้วครับตัวนี้ กะว่าจะดึงขึ้นเลยนะครับ ขี้เกียจลงไปเอา ขาดไปแล้วครับ มันโดนหลังมันนะครับ แล้วก็ มันพันพันพันเข้าไปครับ เวลาเราดึงมันก็เชือกมันก็ลูดเข้านะครับ ทำให้เนื้อมันขาด หลุดไปแล้วครับ เนี่ยสวาย ปลาบ้าครับ ตอนแรกสวายขึ้นนะครับ แล้วก็มีปลาบ้า วิ่งผ่านมาพอดีนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ ก็เลยยิงนะครับ ปลาบ้าตัวนี้น่าจะโลกว่าได้ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไซส์ประมาณ ครึ่งกิโลเยอะมากครับ ปลาบ้า มาเป็นฝูงนะครับ มาเป็นสิบๆตัวนะครับ วิ่งไม่ค่อย ผมไม่ค่อยยิงนะครับ มัน โอกาสที่ยิงแล้วมันจะขาดทิ้งเยอะครับ ปลาบ้าเนื้อมัน เหมือน เวลาเรายิงแล้วเนื้อมันฉีกง่ายครับ ยิงแล้วลูกดอกมันลงไปพันนะครับ ตรงนี้เป็นป่าเลยนะครับ ข้างล่างเป็นป่าเลยนะครับ เห็นน้ำโล่งๆ จริงๆมันไม่โล่งนะครับ น้ำมันท่วมขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงที่น้ำโล่งๆนี่ก็คือป่าเหมือนกันนะครับ ข้างล่างมีแต่น้ำเมราบนะครับ ยิงแล้วส่วนใหญ่มันจะไปพันแล้วเวลาเราดึงมันจะขาดนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กผมจะหลีกเลี่ยงไม่ยิงเลยนะครับ เสียดายมันครับ ถ้ายิงโดนแล้วมันขาดไปก็ตายนะครับ ตายโดยเปล่าประโยชน์นะครับ นะครับ ถ้ารุ่นนี้น่ายิงครับ ถ้าตัว โลกว่าขึ้นไปเนี่ย น่ายิงอยู่ครับ บางคนเขาบอกว่ากินแล้วมันเมานะครับปลาบ้า ผมกินไม่เคยเมาสักทีนะครับ แต่ว่าผม ไม่เอาหัวนะครับ ตัดหัว เอาเครื่องในทิ้งนะครับ ทำกิน ก็ไม่เมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานิลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลเลยนะครับ ยิงไม่โดนนะครับตัวนี้ มันอยู่ลึกครับ อยู่น้ำลึกๆนะครับ ยิงยากนะครับ ถ้าตัวไหนมันอยู่ลึกนะครับ แล้วก็บางทียิงโดนแล้วก็ขาดทิ้งครับ หลายตัวนะครับที่ยิงโดนแล้วขาดทิ้งครับ ฝนตกครับ ตกทั้งที่แดดนะครับ ทั้งแดดออกทั้งฝนตกนะครับ และตกหนักด้วยนะครับ ตก น่าจะประมาณ 10 นาทีได้นะครับ ได้กระเป๋านะครับ บังหัวไว้ครับ สวายนะครับ เนี่ยครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นทางปลาที่ปลามันไปนะครับ แต่ว่า ตาเราเนี่ยมันมองเห็นนะครับ มันขึ้นมาแล้วมันไปทางไหนเราก็ยิงดักหน้ามันนะครับ เราใส่แว่นเราจะมองเห็นนะครับ อยู่มุมสูงใส่แว่นน้ำใสเราจะมองเห็นนะครับว่าปลามันขึ้นแล้วมันแทงหัวไปทางไหนนะครับ ก็ยิงดักนะครับ จริงๆถ้ายิงโดนปลาสวายเนี่ยถ้าไม่โดนแบบนี้นะครับถ้าโดนตัวเนี่ย <laughs> น่าจะเอายากอยู่ครับเพราะว่ามันรกมากๆเลยครับตรงนี้มันเป็นป่าเลยครับ ข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นกิ่งไม้เป็น ป่ามายาลาบนะครับต้นมายาลาบยักษ์นะครับ เนี่ยมันโดนหัวนะครับมันก็เลยไม่พาสายวิ่งไปไกลนะครับ โดนเข้าหัวพอดีนะครับ อย่างวันนั้นผมยิงปลากายครับยิงปลากาย เอายากมากครับปลากายขนาดไซส์ไม่ใหญ่ประมาณโลกว่า2โลนะครับ ยังพา สายวิ่งเข้าไปพันกัน กว่าจะเอาได้ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ ตอนแรก ผมดึงนะครับ ปลากายตัวนั้นนะครับผมดึงจน คิดว่าจะไม่ได้ตัวนะครับคิดว่ามันขาดแล้วนะครับ ดึงไล่สายไปไม่อยากลงน้ำนะครับ สรุปมันก็ยังติดขึ้นมาอยู่นะครับ ถ้าโดนปลาสวายเนี่ยถ้าโดน ไม่โดนหัวแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาตัวยากพอสมควรนะครับดีไม่ดีก็อาจจะไปพันข้างล่างแล้วอาจจะไม่ได้ตัวเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับมันโดนเข้าตรงหัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงปลาสวายเลยนะครับตรงนี้ กะว่าจะยิงปลานิลนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วปลาสวายมันมาขึ้นต่อหน้าพอดีครับขึ้นตรงหน้าขึ้นสวยๆตรงหน้าพอดีเลยนะครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่เราแบบกำลัง มองตรงนั้นพอดีนะครับ ถ้าเรากวาดสายตาไปทางอื่นแล้วหันกลับมาเนี่ยก็คงจะไม่ได้ยิงมันนะครับ อาจจะมันเป็นจังหวะ หันไป ตรงที่มันขึ้นพอดีนะครับ ขยับมาอีกที่นะครับก็ไม่ไกลกันนะครับ อยู่ในป่านี่แหละขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ปลาสวายขึ้นผมก็ตามไปครับ <laughs> ตามปลาสวายไปแต่มันไม่ค่อยอยู่นะครับ ตามไป ส่วนใหญ่ตามไปพอไปเรือไปแล้วมันก็ หนีไปหมดนะครับ เนี่ยโดนครับปลานิลนะครับตรงนี้ ขาดไปแล้วครับ โดนแล้วขาดไปนะครับเมื่อกี้ นี่ครับตัวนี้เต็มๆครับ ไม่ขาดแน่นอนครับตัวนี้ เนี่ยดูวิธีที่ผมทำนะครับ ผมขี้เกียจ ขึ้นขึ้นลงๆนะครับผมจะดึงเลยนะครับ ดึงแล้วก็จับลูกดอกไว้แล้วก็ปล่อยหย่อนมันลงไปนะครับแล้วก็ปลดสายลูกดอกนะครับแล้วค่อยม้วนท่อขึ้นมานะครับแล้วค่อยม้วนสายขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาปลาที่มันติดมันพันกิ่งไม้เนี่ย มันจะชอบขาดนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจลงไปเอานะครับผมดึงขึ้นเลย ถ้าผมขยันลงไปเอาเนี่ยได้หลายตัวมากนะครับวันนี้ โดนครับ ดูนะครับเหมือนจะตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวพอเอาขึ้นมาถึงข้างบนลองดูนะครับ ดูไกลๆเหมือนจะตัวเล็กนะครับ นี่ครับไม่เล็กนะครับ ปลาที่นี่ไซส์พอๆกันนะครับ ปลานิลจะไม่มีไซส์แบบเล็กๆจริงๆก็จะไม่มีนะครับ จะมีไซส์พอๆกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ2ตัวนอนเทียบกันอยู่ก็ไซส์พอๆกันนะครับ ประมาณเกือบๆโลครับ โดนครับตัวนี้ ยิงปลานิลเนี่ยยิงยากกว่ายิงพวกปลาชะโดนะครับ พวกช่อนชะโดเนี่ยมันจะขึ้นผิวน้ำนะครับ เรารอยิงจังหวะที่มันขึ้นผิวน้ำนะครับ ส่วนปลานิลเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะว่ายมาลึกๆนะครับ ดูครับ เวลายิงเราต้องเผื่อนะครับ ถ้ามันอยู่ลึกมากเราก็ต้องเผื่อลึกลงไปนะครับ ลึกลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้ามันไม่ลึกมากเราก็เล็งประมาณใต้ท้องมันนะครับ หรืออาจจะเล็งใต้ท้องมันสักฝ่ามือหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ลึกๆจนเรามองแบบแทบไม่ค่อยจะเห็นนั้นต้องเผื่อเยอะครับ มันจะยิงยากมากครับยิงปลานิล แต่ยิงพวกช่อนชะโดส่วนใหญ่มันจะขึ้นผิวน้ำครับ เนี่ยครับตัวนี้เข้ามาใกล้ๆเลยครับ2ตัว3ตัวนะครับ เข้ามา ก็เลือกยิงเอาตัวที่มัน ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ตายเลยนะครับตัวนี้ยิงเข้าหัว ดึงขึ้นมาตัวซีดเลยครับ โดนจุดสำคัญครับ ตัวเปลี่ยนสีเลยครับโดน เข้าหัวครับ เข้ากลางหัวเลยครับ ตัวนี้ไกลครับ ประมาณ10เมตรครับตัวนี้ 10กว่าเมตรนะครับได้นะครับตัวนี้10เมตร แต่ตัวนี้ รู้สึกว่าจะขึ้นผิวน้ำแล้วครับ ขึ้นผิวน้ำ ถ้าปลาที่อยู่ไกลๆครับ อยู่เราเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยส่วนมากมันก็จะขึ้นสูง นะครับ มันจะขึ้นลอยอยู่นะครับ ยิงง่ายอยู่ครับ แต่ตัวที่เข้ามาใกล้ๆส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ขึ้นมาสูงนะครับ มันจะมาลึกๆนะครับ ตัวไหนที่เรามองเห็นอยู่ไกลหน่อยก็ จะยิงง่ายครับ เพราะว่ามันขึ้นสูงนะครับ เล็งใส่ตัวได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนเราดูไกลๆเหมือนมันจะตัวเล็กนะครับ แต่มันไม่เล็กนะครับ พอเอาขึ้นมาแล้วมันใหญ่นะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ยิงด้วยซ้ำนะครับ ดูเหมือนมันจะไซส์เล็กนะครับ ให้ดูภาพช้านะครับตัวนี้ ตายนะครับตัวนี้ ตายแบบลอยนะครับตัวนี้ ตัวสวยตัวกลมเลยนะครับ โดนนะครับตัวนี้ ครับจังหวะนี้หลุดไปแล้วครับ ตัวนี้ก็โดนนะครับ ตัวนี้เข้าตาเลยนะครับ อยู่กับที่เลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ นะครับ ให้ดูแต้มรวมคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นก็น่าจะประมาณ 10 กว่านะครับ ปลานิลก็น่าจะประมาณ 10 นะครับ มีสวายหนึ่งแล้วก็ปลาบ้าตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านอีกทีครับ นะครับ ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเทออกมาดูก่อน โอ้ น่าจะประมาณ ดูนะครับ จะมี ปลานิลประมาณเดี๋ยวนับดูก่อน ปลานิล 3
เพราะว่าตัว
10
เก่า
ปลานิล11ตัวนะครับ ปลานิล11ตัวแล้วก็มีปลาบ้าตัวหนึ่งนะครับ ปลาบ้าตัวหนึ่ง แล้วก็มีสวายตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดู
เราก็ร้านหมูกินด้วย
เราชั่งประมาณ5กิโลนะครับ
เอา ไปค่ะ
เราชั่ง5กิโล
โอ้
สวายตัวนี้ประมาณ2โลครึ่ง2โล6ประมาณนี้นะครับ ปลาบ้าก็โลหน่อยๆครับ โล3โล3โล3ขีดครับ ปลานิลนะครับ มาดูปลานิล ปลานิลก็ตัวสูสีกันนะครับปลานิลไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับประมาณนี้
แล้วมันพูดละ
ไซส์ประมาณ 7-8 ขีดจะมีตัว ใหญ่ๆนะครับตัวหนึ่ง ตัวนี้9ขีด ตัวนี้9ขีด นะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันนะครับ ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ